รื้อฝ้าภายนอก ไม่มีช่องระบายอากาศ ความร้อนดัน รอยแตก หลุดหมดเลยนะครับ หรือ รื้อทั้งหมด เอาแว่นตาไหมน่ะแว่นตาหลังรถน่ะ แว่นใสอ่ะ ทุกหลังครับสิบหลัง เป็นเหมือนกันหมด ไปดูหลังที่ใกล้จะจบแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วส่งส่งให้ด้วย
หรืออันนี้
พูดเล่นอย่าหยอกกัน
ใส่เป็นสมาร์ทบอร์ดช่องระบายอากาศ แล้วก็เอาหลุมออก
ให้ประธานลอยคำนวณเลยนะ
ข้างหน้า เป็น
แล้วคุณประธานลอยช่วยด้วยวันนี้
ฝ้ายูพี วี ซี ด้านข้างก็ทำสเต็ป
ช่วยมาเดียวด้วยนะเอาวันที่หลักอยู่ครอบครัว
สเต็ปใส่หมอบใส่อะไร ประมาณนี้ครับ ของเก่าฝั่งนั้น
น้องเรียนกับหมออะไร
ของใหม่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเก็บสี ก็จบ ดูตามมุมนะครับ มุมจะไม่ใส่แผ่นต่อเป็นเหลี่ยม
เราโพสต์ไปต่อตรงตรงอะไรไง
เราจะเอาแบบ ให้ดูค่อนข้างตรงกันใกล้เคียงกันที่สุด
ไม่ถึงไง
ทุกมุม
มาให้รับตีราคาให้เรา